ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสนามที่ สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลุยศึก VNL สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฮ่องกง เจอชาติไหนบ้าง เจอตุรกีนะครับ เจอบัลแกเรีย เจอโปแลนด์ แล้วก็เจอเยอรมันนะครับ สี่ชาตินี้ นักกีฬาก็เตรียมตัวขึ้นเครื่องไปฮ่องกง วันนี้แอดมินก็เก็บบรรยากาศการกินข้าวนะ แค่กินข้าวคิดว่าต้องมีคนมาดูอยู่แล้วแหละ มาฝากทุกคนกัน เป็นการกินข้าวที่อร่อยและก็แซ่บมาก ไปดูกันเลยครับ ภาพแรกนะครับก็จะมีแนน สอง เพียวแล้วก็พี่แป้นนะครับ กินข้าวส่งชูสองนิ้วสู้ๆ น่ารักมาก ภาพถัดมานะครับ มีเตย มีพรพันธ์ มีนาเดีย มีแบมแบม แล้วก็มีทิชกรนะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับ แอบเห็นคุณชินโยชิดะด้วย นั่งกับใครเนาะพอมาภาพนี้จะเห็นนะครับว่าโต๊ะนี้จะมีเนยกนกพรนะครับ มีพี่บีม มีคุณชินโยชิดะด้วยนะครับ คุณชินนั่งข้างๆบีมนะครับ ใกล้ๆกัน น่ารักมาก เป็นภาพที่อบอุ่นมากเลยนะครับ มีกัปตันกิฟก็มาด้วย ก็เตรียมตัวไปแข่งสนามที่สามนะครับ ที่ฮ่องกง ก็รอเชียร์กันทุกคน ทีมชาติไทยได้รับโควต้านะครับ ในฐานะเจ้าภาพเข้าสู่รอบสุดท้าย ที่กรุงเทพบ้านเรานั่นเองรอเชียร์กันครับผม